จ๊ะเอ๋ วิเศษดีใจเหรอ ดีใจเหรอลูกที่แม่มานอนด้วยเอ้าใครมาบัง ใครมาบัง ไผ่ทองเหรอลูกมาทองนั่งตรงนี้นะคะ ทองนั่งตรงนี้นะคะนั่งด้วยกันนะคะลูก นั่งด้วยกันนะคะ นี่แม่ก็นั่งวิเศษก็นั่ง นี่วิเศษดีใจแม่มานั่งด้วยอ่ะ ไผ่ทองหนูอย่าบังกล้องสิลูกอย่าบังกล้องนะคะ อย่าบังกล้องนะคะ อืม ชินจังอยู่ไหนชินจังมาแล้ว นั่งลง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 อย่าเดินอย่าเดินไปยืนหน้าจอลูก หอมหอมน้องหอมน้องหอมน้อง หอมน้อง อ่ะไปหนูไปทางอื่นไปหนูไปทางอื่น เสร็จดีใจ ดีใจแม่มานอนด้วยแม่มานั่งด้วยลูก โอ้มาอีกแล้ว เราจะได้ถ่ายคลิปดีๆกันไหมเนี่ย ฮะ เราจะได้ถ่ายคลิปดีๆกันไหมเอ้า ตกลงวันนี้จะได้ถ่ายคลิปดีๆไหมเนี่ยฮะ อืม ดู ดูกวนกันเยอะ อืม ชินจังมานี่มา ชินจังอยู่นั่นชินจังมา มาหาพี่วิเศษเร็ว มาพี่วิเศษกัน เป็นเก่งของแม่ อยากลุกเหรอลูก อยากลุกเหรอครับ โอ้ยใครขี่หลังแม่ ใครขี่หลังแม่ โอ้ยชุลมุนวุ่นวาย มากันหมดเลยนะคะ เขาสวยเขาขู่น้องเมื่อกี้ ใครคะ ใครคะเนี่ยใครคะ ขวัญใจเหรอคะเออไม่ใช่ ไผ่ทองเหรอคะ เรียกชื่อลูกผิดค่ะขอโทษทีนะคะ เรียกชื่อลูกผิดนะคะ ไผ่ทองนะคะ เออ เรียกชื่อลูกผิดค่ะ โอ้ มานี่มานี่มานี่ <laughs> ชินจังอ่ะนั่งลงนั่งลงเออนั่งลง นั่งลง เมื่อกี้ใครอยู่หลังแม่ พี่คิวซังอยู่หลังแม่ อืม โอ้ยหน่อยจะได้คลิปดีๆไหมเนี่ยชลมุนวุ่นวายมากเลย อืมให้พ่อแม่ดูวุ่นวายแบบนี้แหละ ดูความชุลมุนวุ่นวายแบบนี้แหละอุ้ยดูแมลง แมลงเอ้าวิเศษล้มแล้ว <laughs> วิเศษล้มแล้ว ล้มแล้วอยู่กับแม่นี่แหละเดี๋ยวแม่นี่แอบแม่อุ้มดูมองตามแมลงเหรอลูก มองตามแมลงเหรอ อยากจะลุกอยากจะลุกอยากจะลุก อยากลุกอยากลุก อยากลุกโอ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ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  อ่ะอ่ะลุกลุกยืนลุกยืน ลุกยืนลุกยืน ไม่ไหวแล้วอยากยืนเต็มที่แล้ว เดี๋ยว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  อยากเดินอยากเดิน อยากเดินแล้วเหรอลูกหืมหืม โอ้ไม่ได้เช็ดที่ตา อ่ะ เอามันเรียวๆอย่างนี้แหละเออ คุยกันเรียวๆแบบนี้แหละ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละ <laughs> ใช่ไหม ชินจังเล่นอะไรเนี่ยฮะ ชินจังเล่นอะไร อีคิว เอาให้พี่เศษเดินหน่อย ให้พี่พิเศษเดินหน่อย จ๊ะเอ๋ อ่ะ นั่งอีกรอบ นั่งอีกรอบหนึ่ง ชินจัง <laughs> หล่อจังเลย หล่อจังเลยเนี่ยหนูพวกนั้นเล่นอะไรกันเขาเล่นอะไรกันลูก หืม หืมสามกุมารเล่นอะไรกัน ขวัญใจ ไผ่ทองอีคิวซังเขาเล่นอะไรกันไม่รู้ กระโดดโลดเต้นกัน ใช่ไหมลูก เอาใครปิดพัดลมข้าวสวยปิดพัดลมอีกแล้วโอ้ยข้าวสวย ปิดพัดลมแม่ ปิดทำไมเนี่ย เปิดพัดลมให้หน่อย สวย เปิดพัดลมให้หน่อยเร็ว สวยเปิดพัดลมให้หน่อย สวยเปิดพัดลมให้หน่อย สวย ทำไมบอกก็สวยเปิดพัดลมให้แม่ทีลูก ปิดทำไมเนี่ยพัดลม โอ้ย เขาปิดพัดลมเรา คราวนี้ใครจะไปเปิดพัดลมให้แม่ล่ะคะเนี่ย พิเศษไปได้ไหมล่ะ พิเศษไปเปิดพัดลมให้แม่ได้ไหมล่ะ น้องเล่นอะไรกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขวัญใจไปเปิดพัดลมให้แม่ที ได้ป่ะลูก ไปเปิดพัดลมแม่ทีเร็วเร็วเร็ว เขาสวยปิดพัดลมแม่เนี่ย เล่นกันบนหัวนอนแม่เต็มไปหมดเลย อ๋อ อะไรลูกฮะ น้องนี่ดื้อกันนะลูกอ่ะ เล่นกัน น้องเล่นกัน น้องซนเหรอลูกอ่ะ ซนจังเลย ทำไมซนจังเลยเด็กๆทั้งหลายโอ้ยมาขี่หลังแม่แล้วเนี่ย เล่นกันเล่นกัน ซนกันจังเลยนะเด็กๆทั้งหลาย พี่ไม่เห็นซนเลยเนาะ นะใช่ไหม พี่ไม่ซนเลยน้องซนกันจังเลยเนี่ย อืมอืมอืม พี่จะหลับแล้ว พี่จะหลับแล้วพี่ง่วงแล้ว น้องไม่ต้องเล่นแล้วพอแล้วน้องอ่ะเนี่ยเนี่ยมาจับโทรศัพท์อีก อืม อืม อืมอืมอืม บังจอ อืมสนแท้ ไม่รู้จะทำยังไงโอ๊ยกัดแม่อีก จะกัดเหมือนเขี้ยวแม่อีกเหรอ ชินจังกัดแขนแม่แน่ นักเลงสิ โอ๊ยชินจังอย่ากัดเอ้ยชินจังอย่ากัดแขนแม่ จะมามันเขี้ยวแม่ทำไมเนี่ย กัดแขนแม่ อืม วุ่นวาย วุ่นวายกันนะลูกเนาะ เดี๋ยวไปทำ พาพิเศษไปอยู่ห้องข้างบน สองคนดีกว่าปล่อยให้เด็กพวกนี้อยู่ตรงนี้กัน เนี่ยวุ่นวายกันดีนักเนี่ยอยู่ตรงนี้กันเองเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปอยู่ห้องวงวิเศษแล้วนะ ดื้อกันอ่ะ ดื้อกันอ่ะ น้องดื้อลูก น้องดื้อจริงๆ <laughs> ดื้อมาก อยู่นี่กันนะเดี๋ยวไปอยู่ห้องข้างบนกับวิเศษละ อยู่นี่นะ ซนกันจริง ดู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  เห็นไหมลูกเห็นไหมน้องซนกันอะเห็นไหม โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปิดหน้าจอ อ่ะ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  อ่ะ เอาเข้าไปเอาเข้าไป อืม ไปละ